อก อบรรยาย อเศรษฐี อนะเมตตา อวิชชา อวิชชา ปุคคลามาตา สุปเตน เวนส้นมกตัด อัตวลีเหนะมาตา สุปตอ อหนังตะลุง อหมอลำ บุญนำมาเต อลิเก ปะเกเวสามกตา อลำตัด ปรมาตาสุปตา อปกาถา อวิชชามกรามาตาสุปตา อมหาลาภ อมหานิยม อมหาเสน่ห์ ปกรามาเตเวโสมกรามาตาโนเตเวสังฆามุกรามาตาสุปติน จินบังกาลียาตาสุปตู ตู่พารวยปะกะรวยมาจอยสุปตา พร้อมคณะมาเยี่ยมเยียนปู่เดือนชัยสร้างธุระถึงสถานที่ปกรามาตาสุปตวงบ้านเหล่าหลวง ตำบลวังทอง อำเภอบ้านดุง จังหวัดอุดร บอนกระมาเตาทางเข้าคำชะโนด ปู่ศรีสุโธ แม่ย่าปทุมมา ปกระมาตาสามาโกโซมาตมพ่อหนมแม่บุญทัน อรหันเตมินะโมพุทธายะ ฟ้าดินเป็นพยาน ข้าพเจ้ากับผมองค์มกะตวงไม่ได้ลวงโลกโกกมกะตอน แต่ก่อนเป็นพระสงฆ์กงวงกะละโย กัลยามาเตียนเรียนศีลเรียนธรรมเรียนพระคาถาเรียนวิชาหลายแขนง แกงมกะตันไม้จิ้มฟันยันเรือรบโอบมกะตาศาสตร์มาตนส้นมนติน ถ้าไม่เรียนจริง ถ้าไม่จริงจริงเป็นกะตาจะไม่รู้ว่าปู่เรียนชัยทำอะไร อรมาตาสุปตอนกินเดินนอนนั่งเป็นการบำเพ็ญภาวนา ธรรมคือธรรมชาติ ปกรามาตาศาสตร์มกะไตไม่ได้ปรามาสใคร ปุกรามาตำธรรมพา อริยมาตาสุปตูต การสูตรการเรียนมาตั้งแต่เป็นพระก็ดี เป็นฆราวาสปัจจุบันก็ดี ปกรามาตุเรียกว่าธรรมบรรลุบันดาลไม่มีหนังสือให้อ่าน อรมาตานธรรมนั้นพระคาถานั้นมาจากไหน มาจากจิตจากกายจากใจออกวาจา ปรมาตาสุปตัน ท่านทั้งหลายมาถึงแล้ว เอาธรรมเป็นใหญ่ เอาใจเป็นกลาง สังขารเป็นหลัก ตาดูหูฟังให้เป็นธรรม อริยมาตาธรรมคือธรรมชาติ ปกรามาตอนกินเดินนอนนั่งเป็นการบำเพ็ญภาวนา อริยมาตาสุมาตนส้นมนโคริยโตโสมกไต ถ้าเราไม่เข้าใจแล้วเราจะเป็นทุกข์ อริยันเตเวโสมกตัด วัดอยู่ที่ใด วัดอยู่ที่ตาของเราที่ได้เห็นนี่แหละ วัดอยู่ที่ใด วัดอยู่ที่หูของเราที่ได้ยินนี่แหละ อรมาไตวัดที่ไหนให้วัดไปเยอะๆ ปกรามาไตก็วัดใจของเรา วัดตาของเรา วัดหูของเรา จึงได้ว่าเอาธรรมเป็นใหญ่ ใจเป็นกลาง สังขารเป็นหลัก ตาดูหูฟังให้เป็นธรรม โอมมัมสลัมเจียวาโตโสมาไต ใครจะว่าอะไร เราก็เอาใจเป็นกลาง ปังคระมาตาสุปเติน เดินทางสายกลาง พิณสามสายพระพุทธเจ้า ปกรามาตาที่ได้กล่าวไว้ ปกรามาตินตึงไปมันก็จะขาด หย่อนยานไปมันก็ไม่ดัง ปังคระมาตีให้รู้จักความพอดี อารามาเตกเบกตอส้มมาตองช่องของเธอไม่มีคนชมไม่มีคนดู ปกรามาเตก เวลาไปหาเลขหาเบอร์เป็นก็เริ่มมาต่อยก็ถ่ายลง พอไม่ถูกผูกมกะละมาตาเขาก็ด่าหัวสู ด่าหอดหัวกูผู้บอกความ พอละมาตอมซ้อมมกะละมาถูกทะเลขถูกมาปะกะละมาตึงกึ่งปะกะโตสุมาตูเกตัว ตามให้ด้วยนะงวดหน้า เราเห็นอยู่เห็นกับตาอยู่ แต่ไม่กล้าซื้อ ปะกะละมาเตียก็ยังไม่เชื่อไง เดี๋ยวงวดหน้าทุ่มเลยเพิ่นว่า ปรมาตะสรมาตน หาลางคนไปทายมามันบ่ถืกบัด เอาของผู้อื่นถืกก็มาลงบาตรเขาก็ด่า ไอ้ห่า ตอนเลขไม่ออก หวยไม่ออก ไม่เห็นลงเลยว่ะ พอหวยออกแล้วลงมาถูกซ้ำเพราะพวกมึงนะ ถ้ามึงรู้จริงทำไมไม่ขายนางไปซื้อวะ ปูนเขาว่า อริยสติมาการมตัง เราเอาเงินเทวดาเราก็สร้างทำจิตทำใจเหมือนกับไปบวชไปเรียนไปเขียนไปอ่าน การปฏิบัติทั้งหลายทั้งปวงทั้งหมดทั้งสิ้นมันอยู่ที่ใจเรา อรมตาสุปตองกองมังกะไตนับภาษาอะไรพระสงฆ์องค์เณรแม่ขาวแม่ชี อุปัชฌาย์เดียวกันเขายังทะเลาะกันเลย อันนี้เราครอบครัวเดียวกัน สายศีลสายธรรมสายบุญสายมู อรมาตูปสายยูทูบทั้งหลาย บังกะตองทุกช่องกองบังกะตาที่มาวันนี้ อริยันมาตาสุปเต FC ของเธอทุกท่าน ปรมัตตันสนมตัมฟังให้เป็นธรรม อรมตะสุปตะผู้ใดปลูกอรมตะสุปติ มาที่นี่แล้วเดี๋ยวจะปลดหนี้แน่นอน อรมตอนส้นมาตดถ้าปลดไม่ได้ มึงก็ไปบอกนำพระอยู่วัดสันตัว เจ้าอาวาส ยืมได้เด้อ ไม้อยู่นี่ ไม้ยุงไม้ย่างมื้อนี้ว่าครับ ข้อยสิเอาไปขายใช้หนี้ว่า ตกลงกับเจ้าอาวาส บันกันตัว เคิ่งหนึ่ง เคิ่งหนึ่ง วัดเคิ่งหนึ่ง กรรมการเคิ่งหนึ่ง ยูทูบ 500 เอาซั่นบ่ สาธุปัจจาริยติ ปะสะมาเสมเบนโสมกรยตาสุปเตเวโสมาไต ขอบใจขอบคุณที่มาเยี่ยมเยียนผู้เรียนใจสร้างธุระร่างสังขาร พระมาเตือนอัญเชิญองค์ดวงศีลดวงธรรมองค์ปู่ปกรามาตรวจทั้งหมดทั้งปวง กงมกติปุรุษีทั้ง 108 นาคนาคานาภาโกโตโสปโตนาโคนาคาปกติวิสามาตาพุตามิเตเวสังโฆ ธรรมะธรรมาวากจิตวาจาสิทธิ์หูทิพย์ตาทิพย์จิตญาณมกสิบกันมาแต่เจ้าพ่อเจ้าแม่เจ้าภูมิเจ้าที่ วีวิละมาตาโสปเตนเวนส้นมาแต่กุมารเจ้ากุมารทองเจ้าจุกเจ้าเปียพายเงินพายทองบุญยฤทธิ์เจ้าไข่ปกรมาตองน้องชมพู่กูมากังโสนางกริยะ สังทองเรียกทรัพย์ปูนมนัสสมกเตนเดินปกตาวาทุมาเตเวสะมกะเลยมาตวงดวงศีลดวงธรรมปู่ทำบุญทำวันปู่ทำฟันเต็มได้สงฆ์บรมครูใหญ่ของปู่เรียนชัยสร้างสุระได้เรียนมาปกละมาตาสุปเติดพุทธังเปิด ธัมมังเปิดสังฆังเปิดเกิดมาโศกโชคลาภคุณธรรมตาโชคดีให้ลูกให้หลานให้สังขารผู้มาขอปกตอโซมาเต็มเวรส้นมาติว มือ 10 นิ้วยกขึ้นสอนหลอนก่อนมังกะไลมาไตปากกับใจให้ตรงกันเปรยตันส้นมันตอนจิตน้อมใจน้อมเข้ามาปกละมาตาสุปตัม ศีลธรรมจะออกทางศักดิ์สิทธิ์อันมากตินให้เธอได้ยินเอง ปะกะระมะตะสุปโตตาดูหูฟังให้เป็นธรรม ปะกะระมะตาอย่ามาปรามาสกับปู่เรียนชัย กะระมะไตบาปไผบุญมันกรรมไผกรรมมันกรรมดีกรรมชั่วติดตัวอยู่เสมอดีและชั่วใครก็รู้ ปะกะตุนบาปและบุญคุณและโทษทุกคนรู้ กะระมะแตวมาแล้วให้ตั้งจิตตั้งใจ ปะกะระมะตังฟังให้เป็นธรรมดูให้เป็นธรรมถ่ายทำไป อรมตาสุปเตนเวทเปิดเรียนเปิดสำนักเปิดเวียซ่าเปิดฟ้าเปิดดินทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 14 บาดาลธรณีนี่เป็นพยานข้าก็ศิษย์มีอาจารย์ พูดอะไรไปนั่น ฉับพลันทันตา พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เลขะยันตึงวิกึงคลังคาสาหิ อรมาแตนหลักแสน หลักหมื่น หลักพัน หลักร้อย หลักสิบ หลักหน่วย ฟังกริยาโตเปิด อรมาตอวันที่ 16 ตุลา พ.ศ. 2568 แก่แปดส้มมากาลมาตอก ออกพรรษาแล้ว ก็เลยมาเตือนเอาเงินไปทอดกฐิน รวย รวย
สาธุ
เออ เพิ่นมาให้ตั๋วก็เลยตั๋วเพิ่นซื่อ เพิ่นมาให้ตั๋วแค่อยู่แม่นบ่
ตั๋วได้เงินก็ให้ตั๋วอยู่ดอกปู่
ตาลายมาเลย เห็นไผ ทางนี้ก็เด้อ ทางนี้ เดี๋ยวสิหาพี่น้องทางนั้น ต่อๆ กัน
มีจักคน
พอดีท่า
เตรียมตัวจด พี่น้องเอฟซี
โอ้ ล้านคนอยู่ เจ้าเดียว
โอ้โห ยอดวิวเยอะ
คนดังเลย เห็นฮอดต่อๆ ตอน
แน่ อย่ามาหาหักขาหมู่เด้อปู่เอ้ย
เอาไหลต่อๆ ได้
ไปไหนไปด้วย ต่อยกันปู่เรียนชัยยอมป่วย แต่ไปแล้วรวยมาแล้วรวยบอกด้วย ถึงป่วยปู่เรียนชัยก็จะไป
มาหาปู่เดียนไส้นี่รวยหมดแม่นบ่ปู่
ถูกหมด เอ้า
ทุกข์เบิดเหลือแต่รวย
ผู้ใดมาหาปู่เรียนชัยถูกหมด
ฟังดี
ๆ เออ ทุกข์
ทุกข์หมด เหลือแต่รวยแม่นบ่ปู่ คืออยู่ ทุกข์หมดเหลือแต่รวย
เจ้าสิว่ารวยหมด เจ้าก็สิทุกข์ท่านเดียว
ทุกข์หมด
เอ้า โบราณเนาะ ก็ยังว่าโบราณ เป็นโบราณเพิ่นว่า
ความปู่
ทุกข์บ่มีเสื้อผ้าฝาเฮือนดีพอดีอยู่ ทุกข์บ่มีข้าวอยู่ท้อง มันนอนนี่อยู่บ่เป็น เพิ่นก็ยังว่าอยู่นั่นเด้
ค่ะ
ตู่เอ้ย ก็เล่นเต้นไทยไม้กระหอกไตผู้นำโกน มันก็คือชีวิตคนผู้หากินสืบมื้อนะอีหล่า
แม่นบ่
ทุนบ่มีสิขายค้าหายืมคนก็จนยาก เขาเป็นเสื้อไฟแบงก็สิออกหยังบาด ฮ่าฮ่าฮ่า ฟังแต่เสียงหัวโลด
ฮ่าฮ่าติ
สาธุ
ผู้แปลก็ได้ แปล
หัวซื่อๆก็สิเป็นเลข กูก็ละสิเงิด
ผู้แปลก็แปลไวๆ เนาะ
พี่น้อง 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 เบิ่งอันนี้ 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 เขาเจ้ามาอีหยังหลายหลายจนข่อยตื่น ข่อยมีหมู่แล้วเด้อ ว่าหั่น ข่อยบ่ได้อยู่ผู้เดียวเด้อ พี่น้อง พี่น้อง เบิ่ง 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 แน่แน่แน่
เจ๊ตู่พารวยเด้อค่ะ
เบิ่งต่อต่อ
ป้าด
แน่แน่
เจ๊ตู่พารวยค่ะ ติดตามได้ค่ะ สวัสดีค่ะ
แน่แน่แน่ พูดล่ะ เป็นลายตาไปดู ครับ น่าจะใส่พวกมึงยังพูดล่ะ
สวัสดีค่ะ
อ้าว
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เห็นบอกเอ็ดสวัสดีนะครับ
อ้าว โชคหมานร่ำรวย มาให้พ่อใหญ่เหรียญใส่ตั๋วไปเที่ยวลาวมื้อแลงมาเพิ่นว่า
เอาเตรียมจด เตรียมจด
ตั๋วรถปู่
เอาเขียนให้ก่อนพี่น้อง เตรียมตัวเด้อ มาที่นี่
ใจเย็นๆ เด้อพี่น้องเด้อ
เตรียมจดอยู่ใส่แนวจด
พี่น้ำ
พุ่นพุ่นน้ำ
พระสินพี่น้ำพี่บุญธรรมก็มี
จุดธูปไปเนี่ย ไปตัวไปจุดข้างนอก 17 ดอก
17 ดอก
17 ดอก
ไปไปตู้
เอาเจ้าจุด
เจ้าก็จุดทั้งหัน เจ้าก็จุดหัน
เทียนถือตัวก่อน
ไฟแช็กอยู่ไหนล่ะ
นี่เราเด้ลูกก็บ่เอา
ถูกฟ้ามันมาอย่างก่อนเลย มาหาปูยันแช่จะมาใจพูนเกิดไปอยู่หุ่นต่างประเทศคุณเลยทุกคน เดี๋ยวคนหนีหลายมาเป็นตะยู
ปูจักดอกของปู
ฮะ
จุดจักดอก
กี่ดอก
ที่ดอกอยู่หันน่ะไปเที่ยง
ธูปสี่ดอกบ่ปู
ของไอ้ตัวทั้งนอกที่เก็ด บ่เป็นทีเก็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดทีได้หามันกูบอกทุกทั่ว
โอ้เดี๋ยวมาท่าน
อาจจะเป็นปริศนาของปูนะครับ
ว่าอย่างไรกับปู
บ่แม่นนี่หยังก็ปู
ตัดแล้ว สมหนา
มือเดียวว่าสั้น
ย่ำไหนก็เอา
ย่ำให้บ่เอาเห็นบ่
ธูปสี่ดอกที่
ของนาถือสี่ของเจ๊ตู่17
บ่แม่น471 174เด้อ แม่นคือเก่าล่ะปู เอา
อิมินา สักกาเรนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท มิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุมายังภันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะทุติยัมปิมายังภันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมายังภันเต วิสุงวิสุงรัตนาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni samādiyāmi. Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā. Saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
โอมจิตโอมทรงบนทรงอาจ บ่ได้ประมาท ผู้เห็นพ่อแม่กลมดู พ่อผู้กลมกา บ่ได้บังอาจ บ่ได้ประมาท ไปกราบบาทอนมาก่อน บูชามากอง ออกกองทำนองของธรรม ออลองออลำ ออเทศน์ออเสกออบรรยาย ออเว้าออเศรษฐี โอมมังคลมาตา ออนะเมตตา ออมหาลาภ อมหานิยม โอมมังคเต ออเสเน มังคเลเวตอ สมมอกอมาติง ออเลขออเบอร์ ปะกะเลอมาเจอโทมาตองกองมองกะตอง ออสองขังสองมาตังสามสองกะละมาตองสองมุกะมุกะลามาตาสุปะเตนเป็นต้นมะโกโสโอมานะตอง ปอปองปองปองปอปองปองตองหูตองเห็นเก่งเป็นมาตัวพ่อตัวกับตัวโรเดอร์ปะกะละมาตอบมันมาจอบฟังอรหังพุทโธธัมโมสังโฆ ตัวใดมันแม่นก็บอกผู้เรียนใช่รางวัลที่ 1 ก็อยู่นี่ละ ปะกะละมาตะตอมะกะตังฟังเอาเอง กูเก่งไม่ส่งปะกะตอยคอยปะกะตูสุมาเตียน กะละมาตูสูกะสิมาเสียผู้เรียนใช่นี่บ่จะกูฮู้กูไปซื้อเอาตัวรางวัลที่ 1 กึ่งมาตูกูก็บ่ฮู้คือกัน เพิ่นละมาละมาตันตุนมาตูกูมะกะละมาตัง ฟังคักๆเด้อ เอฟซีเอ้ย ปะกะละมาละมาตีว่าสิหมดหนี้ให้มีหนี้เติมเด้ เพิ่นละมาละมาเติมเติมเติมเพิ่นกะละมาแตน เอาละมาต่อยสมกะละมาเตียน ถ้าผู้เรียนใช่ฮู้ก็ละมาต่อยข่อยก็สิรวยตลอดละ ปะกะละมาตูข่อยก็บ่ฮู้คือกันเด้อพี่น้อง ปะละมาตองสองหมู่กะโสมกะละมาตองสองหนึ่งเป็นสอง สองสองเป็นสี่ สองสามเป็นหก สองสี่เป็นแปด สองห้าเป็น 10 สองหก 12 สองเจ็ด 14 สองแปด 16 สองเก้า 18 สอง 10 เป็น 20 สอง 11 เป็น 22 สอง 12 เป็น 24 เอาหกใส่ อารามันตามุเตเวสาปรามันตาสุปกะตนตนมนกรมาตน คนละบาลมาตนตนมกะละมาตนคนมกะลังกะสังมิเตมินามกะละมาตาว อารามาตอยไปเที่ยวน้อยกะละมาตอยตนมาละมาตอย สิไปตำน้อยก็ 15 16 ปกมกะละมาเต่า สิไปตำลาวเก่าละมาตองสองออกมกะลังมาตก 5 6 6 5 ปากกะละมาเต็ด 7 6 4 4 6 7 6 7 เวสโสละมาตอบออกออกกะตามแม่มันกูบอกเราก็มาละมาตองสององค์มกะลังตี อาริเมตีวีโสนมดคนมนกะละมาเต็ด 7 4 1 กึ่งมนกะละมาตองของมองกอโสนะโมพุทโธธัมโมสังโฆ โคนาลาปุกะละมาตอนสอนอ่อนมุนกะละมากะตำสมกรสอนอ่อนมุนกะละมาตำสมกรสอนอ่อนมุนกะละมุเตเวโสมกะตอง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0 พันกะละมาตวนสุนมาแตนหลักแสนหลักหมื่นหลักพันหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย โอระมาต่อยส่วนมาต่อยน้อยเล่าไทยปุกะไลมาต่อสอนอ่อนมุนกะละมาตอบบอกเนี่ยผู้ละเดมะโกโตโสมาตูผู้คนหูผู้คนเห็น เจมันกะลามาไต่ซ้ำมันกะแต่พวกละมาละมาแต่โสมาไต่ผู้ขาผู้ใดก็ซ้ำพ่อซ้ำแม่หมูว่าตะปูบอกของมาตอกผ้าปากผ้าเว้ากะละมาละมาแต่นกันต้นมันก็ต้นต้นมาเตือน ว่าแตะผู้อื่นเพิ่นได้ยินได้ฟังให้เพิ่นถือคือมันก็ถือให้เพิ่นได้ ปะกะละมาไต่สมบัติเพราะเพิ่นได้ใส่หนี้แน่ ปะกะละมาตึงตึงมันกะละมาแต้ม หาลางคนอยู่ทางหลังติดหนี้เป็นแสนสองแสนสามแสน แกละมาตัวทางว่ารถก็บ่มีส่งกงมันกะละมาตายข้าจะไปถ่ายทำ คนมามั่งสลับมาก่อนสอนออกมาตนมันตะเลียตนอีกหน่อย ปะกะละมาต่อยสอนมันก็ตัวผัวก็ให้ปะกะละมาตอน เอาละมาเติมสไปหลายขึ้น ผัวก็ว่าไปได้บ่าวว่าเฮ้อ ปะกะละมาเติมเสื้อมาต่อยอีกหน่อยลำตังนี่ละ กะละมาละมาตู่ส้มละมาเตียนเจนเป็นธรรมตาตู่เอ้ย ปะกะละมาเตยส้มมากะเตียน เรียนศีลให้ได้ศีล เรียนธรรมให้ได้ธรรม โอมกะละมาเตียงคุณไม่เลี้ยงของเพื่อนกินแห้ง ปะกะลามบุตานผู้อาจารย์บอกสอน ปะละมาตวนจะเครียดจะขมลูกหลา ปะกะละมาตาส้มมากะตันบันแล้วก็สดโอนมกะละมาเต ถูมายังไกลแท้ ปะกะละมาตาคือบ่ไปเอาน้ำปูที่ล่าเงินหมื่นบ่อยากกากมกะละมาเติน น้ำหลวงปู่เวิร์นหมู่นั้นกับมกะละมาตัน เพิ่นก็สิปั้นให้ตัวพระประธานซื่อๆ คือละมาเริ่มมาตื้อซื่อมากะละมาตึงคือมากะละวะโตโสโอมากะลังวะเทเมนังกริยามาตาสุเทเวสะปะริมิเทเวสะปุระมาตาสุติปิระวิเยเหนะมาเต พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิด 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 มังคลัง วลียานัง กริยามาตาสุตามาเต พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิด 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 มังคลัง กริยานัง กริยามานัง กัสสะ ปะเรเวโส อริยโต พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิด ปรมาตาสุนา ปะเรเวโส ปรมาตาสิเมโต พุทโธเปิด ธัมโมเปิด สังโฆเปิด นะเปิด โมเปิด ยะเปิด ติมะโก มังคังโสนังกะเติด พุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด เปิด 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 ปรมาตัง กัมมังกะ นะมะปะทานะโมพุทธายะ เปิด ปรมาติวิสุปิติ อินามาตาสุปรมาโส พุทโธเปิด ธัมโมเปิด สังโฆเปิด เปิด ปรมาปะตะเติด มังคลังกติ มังคลปะโต มหาโชคมหาลาภ มหามงคล นะเมตตา นะมี นะมานะชาลิติ ปะกาจิเดเวโส อริยมาตา สุมังคลิเวเดเวสา ปุรามาตา สุปรมาตา ไอริมังกะโต โสมานังกริยามาตา สุปตัง เหมือนฝรั่งว่า I love you you love I love me love my dog รักฉันต้องรักสุนัขฉันด้วย เขาว่าบักหมาอีหมาอย่าเครียด จบสูงๆ ก็จบหมาด็อกเตอร์ โสนามานามาตา นะปะรามาตา สุมังคตา สุนัขตัง สุมังคลัง สุปาปาตัง สุหุติตัง กริยามาตัง มาตัง มาตัง สุตัง กูปะริยาตัง เงินมา เงินมา เงินหมากูก็เอา ปะรามาตา สุมังคติง เสียงพึ่งเจ้า 1 บาท ร้อยพันหมื่นแสนล้าน พึ่งกะลามาตา สุมาตา ดอลลาร์ ยูโร เงินปอนด์ กะลามาตอน ตอนมากะ นะมาปะทานะโมพุทธายานะมี นะมานะชาลิติ ปัจจาระมาตันวิระโว นะมาโตโสระมาติวินาทีนาที ชั่วโมงวันเดือนปีเกิดพันลำปะตัวจตุรุกันเถาะ โลมาเสมาเมียแม่วรกาจอกุลเมลมาตันจันทคารบุราสุขเสาร์อาทิตย์ปิติวิโสบรามาแต่งแกมแมงคลามาแต่งมือแรงเลขละออกหยังนะโม เอาไปก่อนมันสิร้อยเมื่อ สา
สาธุ
โอ้ย ฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อ มันหลายอยู่เด้ จับประเด็นเอา
หันมามันบ่มีจักคนติปู่ เอา
Love me love my dog เนาะ
ของแท้
ฉันด้วยคนเดียว
ของแท้
ครับ เดี๋ยวเขาจะดู